GoLike ไปที่ชอบ
ครบทุกสีสันของโลกแห่งยานยนต์ เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สอง เมษายนนี้ Impact เมืองทองธานี
นะวันนี้เราพามาดูอีกหนึ่งบูธนะครับที่ได้รับความสนใจมากๆนะครับนั่นก็คือบูธของบูธ NETA นะครับบูธ NETA เนี่ยอันนี้โชว์ด้วยความเป็นสปอร์ต เร้าใจนะครับนั่นคือตัว NETA S นะครับซึ่งเป็นแนวสปอร์ตคูเป้นะครับเป็นแนวซิ่งเลยดีกว่าครับเป็นแนวแบบรถสปอร์ตเลยนะครับแล้วก็ ข้อมูลอะไรพละกำลังอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้เขามาเน้นโชว์นะครับในตัวของตัว NETA S นะครับซึ่งอย่างที่เห็นเลยก็คือเป็นตัวสปอร์ตคูเป้นะครับนี่เท่ๆเลย เรามาดูอีกหนึ่งตัวที่เป็นแนวทางกันสำหรับคนที่อยากตกแต่งตัว NETA V นะครับนั่นก็คือตัวชุดแต่ง ครับอีกหนึ่งตัว ตัวแต่งแล้วดูเท่ดูสวยนะก็คือตัว NETA V นะครับที่ใช้ชุดแต่งของตัว Lumga นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวฝากระโปรงเนี่ยอันนี้มันเป็นไฟเบอร์นะ แต่นี้ยังเป็นโครงนี้อยู่นะคือฝากระโปรงตัวนี้นะครับสามารถจะเปลี่ยนได้ว่าจะเป็นตัว Kevlar หรือว่าจะเป็นสีพ่นสีดำหรือว่าจะเป็นสีขาวแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ดูด้านบนจะมีตัวเหมือนสกู๊ปเล็กๆนี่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 แต่ว่าเขาไม่ได้เจาะรูไว้ให้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับจะเป็นเหมือนสกู๊ปเห็นไหมดูทรงเท่ๆไหม นี่ครับคือชุดแต่ง Lumga ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว กันชนด้านหน้านะครับตัวสเกิร์ตด้านข้างนะครับตัวสปอยเลอร์ด้านหลังแล้วก็ตัว ไฟเบอร์ด้านหลังนะครับ นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นตัว NETA ที่หลายๆคนชอบมากนะแต่ ไม่ค่อยได้สั่งสีนี้สักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีขาวสีดำสีพื้นๆนะครับน้อยคันครับที่จะสั่งเป็นสีชมพูอย่างนี้แต่บอกว่าถ้าใครชอบสีชมพูนะ น่าโดนมากเลยแล้วก็อีกหนึ่งตัวที่เขานำมาโชว์นะแต่เร็วๆนี้อาจจะนำมาขายหรือเปล่านะครับนั่นคือตัว ที่เป็นตัวพูดง่ายๆเหมือนตัวกระป๋อแล้วกันนะนะครับนี่ก็คือตัว mini truck นะครับ อันนี้ก็คือตัว mini truck นะครับพูดง่ายๆคือตัว Mini Commercial Electric Vehicle นะครับ เราเป็นเอาสเปคคร่าวๆก่อนแล้วนะครับคันนี้มี กำลังกิโลวัตต์สูงถึงครับสิบสองกิโลวัตต์ครับหรือคร่าวๆอยู่ที่ประมาณสิบหกแรงม้านะครับแรงบิดหกสิบเอ็ดนิวตันเมตรนะครับความเร็วสูงสุดที่ใช้คันนี้ก็คือเจ็ดสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงขับเคลื่อนล้อหลังนะครับแล้วก็ชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยใช้ วิ่งได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดู ภายในกันดีกว่าว่ามีอะไร อือหือเป็นไง น่ารักไหมเบรกมืออยู่นี่ นะครับมีกันเป็นเป็นกระจกมือหมุนนะครับ แล้วก็มีเปิดแอร์ มีเปิดความแรงแอร์นะครับเป็นไฟฉุกเฉินนี่เกียร์นะ มีตัวใช้หมุนเอามีวางโทรศัพท์มีหน้าจอให้พวงมาลัยเป็นแบบนั่งนั่งที่เดียวอ่ะ นะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นตู้ทึบนะครับไว้ขนของหรือว่าใครจะเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงก็ได้นะตรงนี้ก็จะมีไฟ ไฟเก๋งให้มี ม่านบังแดดให้ โอ้ก็ดูดีนะแต่ราคายังไม่รู้เลยแล้วเขาไม่รู้จะขายหรือเปล่าแค่เขาแค่นำมาโชว์ให้ดูนะครับในส่วนของตัวมินิเอ่อ Commercial Vehicle คันนี้หน้าตาเป็นไงน่ารักไหมดูไฟดูตัดสีนะครับแล้วก็คันนี้ใช้ แม็กขนาด สิบสอง นิ้วนะซึ่งถือว่าเล็กมากนะครับแล้วบ้านเราเนี่ยต้องไป คุยกับรถตุ๊กๆรถตุ๊กๆเดี๋ยวนี้ก็โหไปใส่ยาง สิบหก สิบเจ็ด กันแบบว่า เท่ๆเลยอันนี้เขาเป็นแนวทางนะครับไม่ว่าจะเป็นส่งของนะครับเป็นเหมือนแบบว่า Delivery นะครับหรือว่าจะตัดเป็นรถขายดอกไม้เป็นรถขายกาแฟเป็นอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ตามที่ คนซื้อไปอยากจะนำมาตกแต่งนะครับในส่วนของตัวรถก็มันก็เสียอย่างนึงคืออาจจะนั่งได้ที่เดียวนะแต่จริงๆถ้านั่งได้สักสองคนเนี่ยเผื่อคนเป็นแฟนกันเผื่อเป็นเป็น เป็นลูกจ้างเนี่ยอาจจะได้ช่วยกันอันนี้มันไปได้แค่คนเดียวแต่ว่าหลักๆคิดว่าน่าจะไว้ขนของตามซอกซอยเล็กๆมากกว่านะครับในส่วนของ Delivery นะครับเพราะว่าบางทีการส่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันก็ ส่งได้น้อยนะครับส่งได้คนเดียวเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งฝั่งทางนู้นเลยนะครับอันนี้เหมาะสำหรับเด็กๆนะครับก็คือในส่วนของตัว NETA V Kid นะครับซึ่งเป็นรถ เด็กเล่นนะสำหรับคนที่แบบว่ามีรถไฟฟ้านี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีรถของเด็กๆเนี่ยให้ได้แบบ ลองเล่นกันดูนะครับมีในส่วนของตัว NETA Kid นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูฝั่ง NETA Kid ดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว ที่นั่งนะครับจะมีให้นั่งรับรอง ตกลงเรื่องราคงราคากัน ตัว NETA Kid ก็จะเป็นมุมเด็กๆนะครับให้เด็กเล่นมีความเป็นรถไฟฟ้านะครับเปิดฝากระโปรงอะไรได้นะครับมี หน้าตาก็ดูแบบโฉบเฉี่ยวไฉไลนะนี่หน้าตาเหมือนตัว NETA S เมื่อกี้เลยนะเท่ๆเลยนะครับนี่เป็นไง และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่หลายๆคนที่ต้องทำความรู้จักเขาไว้นะครับนั่นก็คือตัว Nezai นะครับ NETA Hello Nezai นะครับก็จะเป็นตัวสติกเกอร์ตกแต่งมาให้นะครับอันนี้บอกก่อนนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีมีขายนะเขาทำเป็นตกแต่งให้ดูไม่ว่าจะเป็นตัว มือจับนะครับเป็นสติกเกอร์ด้านข้าง นะครับหรือแม้แต่ตัวบันได นี่ ก็จะมีตามแต่ละที่นะครับ Nezai นะครับเป็นตัวการ์ตูนเสื้อแสดงถึงความน่ารักนะครับของทางตัว Nezai ที่มา NETA ได้สร้างตัวตัวการ์ตูนนี้ขึ้นมานะครับ นี่ฮัลโหล Nezai ก็จะมีแต่งแบบน่ารักแบบนี้นะครับแต่งแบบเท่ๆสปอร์ตแบบนู้นนะครับตัดขาวดำนี่โอ้โหบอกเลย คนเยอะมากให้ความสนใจเยอะมาก นะครับสำหรับบูธ NETA นะครับที่งานมอเตอร์โชว์นะครับก็ วันนี้ก็พาดูบูธเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับบูธ NETA นะครับแล้วก็ ใครสนใจมาดูได้ที่งานมอเตอร์โชว์ครับที่บูธ NETA นะครับอยู่เยื้องๆมาทางฝั่งมอไซค์หน่อยนะครับอยู่ประมาณช่วงเนี่ยประมาณล็อกที่ สิบแปด สิบเก้า ช่วงนี้นะครับก็วันนี้ครับต้องขอบคุณทาง NETA ครับที่ชวนเรามาดูรถสวยๆแบบนี้แล้วก็ นำผลงานดีๆให้ คนที่สนใจรถ NETA มาดูนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
โกไลท์ไปที่ชอบ